สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบอนสีนะคะที่ทางเพจเรานะคะ เตรียมจัดส่งนะคะ ก็จะมีการจัดรหัสไว้นะคะ แล้วก็แพ็คส่งลูกค้านะคะ แต่ทีนี้ก็มีวิธีการแพ็คนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมีสายมีเชือกนะคะ มัดต้นไม้นะคะ ไว้ให้แน่นกับตะกร้าเลยค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ การแพ็คก็จะแพ็คใส่แก้วแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่า ตั้งแต่ขายมานะคะ ปลอดภัยก็คือ 95% เลยนะคะ และในส่วนของถ้ามีต้นไหนที่ส่งไปแล้วมีความเสียหายเนี่ยทางเพจเรานะคะ ก็ มีการรับผิดชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งต้นไม้ไปเคลมนะคะ หรือจะเป็นการคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เป็นแถวยาวไปแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวฝ้ายให้ดูนะมีอะไรบ้าง อย่างต้นนี้ค่ะ เขาเรียกว่าสุรเสนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะ อันนี้เป็นรอบส่งนะคะ เราก็จะจัดส่งนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะลงขายอีกเช่นเคยนะคะ ทางหน้าเพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสี สุรเสนนะคะ จอมทัพ กุมภกันนะคะ วันนี้มีกุมภกันเบบีด้วยค่ะท่านผู้ชม อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะขายไป 350 นะคะ 350 แล้วแต่โปรเนาะ เจ้าแมวแบ๊วใช่ไหมคะ นี่ค่ะแมวแบ๊วนะคะ
ข้างในก็มี
แมวแบ๊วค่ะ
ตะกร้า
นี่ค่ะ อย่างตะกร้านี้นะคะ ก็เรียกได้ว่า สั่ง นี่ค่ะหลายต้นเลยนะคะ ก็มีทั้ง มีหลากหลายพันเลยนะคะ นี่เป็นสิบสิบต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมัดนะ เดี๋ยวผูกให้แน่นนะคะ แล้วก็จัดส่งนะคะ อย่างต้นนี้ ก็สั่งเยอะ เอาข้างในก็มีอีกนะคะ อย่างต้นนี้ค่ะ เป็นแบบปลายทางนะคะ มัฆวานรังสรรค์นะคะ 500 เนาะ รวมส่งเรียบร้อยนะคะ ต้นนี้นะคะ เก็บปลายทางนะคะ อย่างของเรานะคะ ก็จะมี อันนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ มัฆวานรังสรรค์นะคะ ก็ราคาเรทประมาณนี้แหละนะคะ ก็มีจัดส่งปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้ของไปรษณีย์ไทยนะคะ จัดส่งแบบตะกร้าให้เลยนะคะ เป็นบริการปลายทางเนาะ นี่ค่ะ ถ้าอย่างต้นนี้ก็มีนะคะ แพ็คไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูนะคะ ว่าเราจะมีการเตรียมขายอะไรกันบ้างนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือตอนแรกเรียงเต็มโต๊ะยาวเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูข้างในอีก อันนี้ในส่วนของการที่เรา แพ็คต้นเล็กนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นางใหม่ก็มี 250 270 สวยๆเลยค่ะ ก็ลองเข้ามาดูนะคะ หนุมานอมพระพามีตอนนี้ก็มี 319 350 นะคะ เรือนหลวงนะคะ ชัยชนรุ่นป้ายหมดไปแล้วนะคะ เอาชัยชนก็ยังมีอยู่เนาะ เหลืออยู่ไม่เยอะนะคะ เรือนหลวง อันนี้ก็จะเป็นพระพันวษา และนี่ก็จะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ เป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะบิ๊กบึ้มก็มีนะคะ เราก็จัดส่งนะคะ ปลอดภัยนะ ตั้งแต่จัดส่งมาก็คือเรียกได้ว่า 95% นี่คือปลอดภัยนะคะ ในส่วนของถ้าไม่ปลอดภัยเราแจ้งไปแล้วเนาะว่าเรามีรับผิดชอบนะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดู คือเช้าๆแบบนี้นะ มันก็จะมืดๆนะคะ เดี๋ยว ฝ้ายพาไปดูค่ะว่าวันนี้มีต้นไม้อะไรบ้างนะคะ ที่จะลงขายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูนะคะว่าวันนี้มีไม้อะไรกันบ้างที่เราจะลงขายนะคะ นี่ค่ะ นี่ สวยๆเลยค่ะ วันนี้นะที่สำคัญวันนี้มีหนุมานอมพระพาต้นไซส์ตั้งแม่พันธุ์ด้วยนะคะ อมชมพูเลยนะ ว่าจะขายสัก 850 ได้ไหม 850 900 อะไรเงี้ยนะคะ นี่หลอดใหม่เนี่ยถ้าออกมาสวยมากๆนะคะ ต้นนี้ หลอดใหม่นะคะ เนี่ยค่ะไซส์ตั้งแม่เลยนะคะ นู่นฝั่งนู้นก็มีอีกค่ะ ฝั่งนี้มีอะไรบ้างอ๋อมีชายชนเบบีด้วยค่ะ ลงไปน่าจะแบบนี่ค่ะชายชนเบบีนะคะ แล้วก็มี ปีกินนารีนะคะ ต้นนี้ปีกินนารีแดงๆเลยค่ะ ใครสนใจก็เข้าไปในเพจนะคะ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ในคอมเมนต์นะคะ มีมัฆวานรังสรรค์นะคะ ที่จะลงวันนี้เป็น1โพสต์นะคะ ฝ้ายก็จะแยกไว้เนาะฝั่งนี้1โพสต์ฝั่งนี้อีก1โพสต์นะคะ เพราะว่าถ้าลงเยอะเกินเนี่ย เดี๋ยวจะไม่เห็นนะคะ อันนี้เป็นสุรเสนค่ะ สุรเสนอันนี้เป็นหนุมานกายนะคะ ตอนนี้เรามีจัดโปรนะหนุมาน นะคะ อยู่ที่ประมาณ319ถึง350นะคะ กวนอูประมาณ180นะคะนี่ กวนอูเราก็มีนะคะ มัฆวานรังสรรค์กุมภกันนี่ค่ะกุมภกันไซส์ baby แบบนี้นะคะนี่ก็ไม่ baby เท่าไหร่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณ200กว่าบาทนะคะ ก็รอติดตามนะ ฝั่งนู้นก็มีเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ทั้งตู้นะคะ เดี๋ยวเราขายวันนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปในเพจนะคะ เนี่ย นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับชัยชนสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ